ครับกับผมอาจารย์สัญญานะครับ ครับวันนี้ก็ได้นำมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมาให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ก็จะเอายุคโบราณนะครับ ยุคที่จะไลฟ์ให้ท่านชมนี่ก็คือเป็นยุคโบราณนะครับเป็น มีดไม้ดำไม้นะครับทำด้วยดำไม้ ดำทำด้วยไม้ฝักทำด้วยไม้นะครับ อ่าอันนี้แหมรัดด้วยหวายนะครับ ลักษณะความเก่าความเป็นโบราณนะครับเก่าเจ็บเข้มขังนะครับฐานยุคฐานหลวงพ่อเนาะ ดูความเก่าดูความแย่ความลั่นความเร้าอันนี้เก่าจริงๆนะฮะเก่าแบบโบราณจริงๆลักษณะความเป็นโบราณนะครับ คำว่าเก่าก็เก่าทุกเล่มนะครับแต่วันนี้ก็อันนี้ ลักษณะเนาะถึงคนจะดูของเก่าไม่เป็นก็ดูได้เลยว่านี่คือยุคโบราณนะครับ โบราณจะทำแบบนี้ ยุคใหม่เกจิรุ่นใหม่เขาจะทำได้สวยมากเลยครับมีเนาะรุ่นใหม่ๆสวยนะนะ แต่รุ่นเก่าๆรุ่นยุค โบราณโบราณยุคของยุคของหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้นะครับยุคโบราณนะครับ ปอกทำด้วยเหล็กดำ ทำด้วยไม้ไม้เนื้อแข็งนะครับไม้มงคล ไม้อะไรครับสีเดียวกันเลยนะครับ ยุคท่านหลวงพ่อนะครับ ดูหวายนะครับขึ้นสีเก่าๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในครับเดี๋ยว โทษครับให้ดูความยาวก่อนนะครับความยาวก็เห็นเห็นกันเลยนะครับ สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้ว ไม่ถึงสิบสองนิ้วดีนะครับขาดไปเซนหนึ่งนะ อาจจะสิบสองนิ้วพอดีก็ได้ อ๋อสิบสองนิ้วพอดีนะครับไม่ขาดนะครับสิบสองนิ้วพอดีนะครับ เห็นไหมสิบสองนิ้ว ความยาวสิบสองนิ้วนะครับ คนก็ ชอบแบบยาวๆอย่างเงี้ยนะครับเอาดูดูด้านในกันนะครับด้านในก็เอาในใบมีดก็ออกใหญ่ๆนะครับลักษณะ คล้ายๆกับมีดเหน็บเหมือนกันนะครับอาจจะเรียกมีดขวานช้างก็ยังจะได้เลยนะครับ เป็นลักษณะเขาเรียกว่าเสมาเบอ เสมาใบโพครึ่งใบนะครับ เหล็กทำด้วยเหล็กเก่าๆเลยนะครับ เหล็กเก่าที่ท่านยุคสอนหลวงพ่อนะครับดูดู ปลายก็ถูกใช้งานมานะครับ ดอกดอกไม้นะครับลองเลือด อันนี้ ดอกเนี่ย จริงจะไปทำความสะอาดเนาะไปทำความสะอาด ไปลงน้ำมันน้ำมันแล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้ก็มีคราบเบ้ายัดอยู่ ครับเบ้าดินเก่ายัด สวยงามครับสนนราคาไม่สูงนะครับเข้าถึงได้เนาะ ไม้ทำได้อะไร ไม้อะไรมาทำนะ รู้ว่าไม้เนื้อแข็งนะครับไม้มงคลนะครับแน่นนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับดูมีดวัตถุมงคลทุกชนิดให้ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแน่นนะครับ ไม่ยกไม่คอนนะครับสำหรับหลวงพ่อก็จะอัด ข้างไว้ตรงนี้นะครับ ครับนะก็จะสอดยัดอีก พวกผงพุทธคุณพวก อะไรนะผงมงคลต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้นะครับดังนั้นจึงจะไม่ให้โยกไม่ให้คอนนะครับถ้าโยกตะคอนแล้วหลุดไปนะครับ พวกอ่า ตรงนี้เขาเรียกอะไรที่เคยเคยที่หลวงพ่อเขาได้ บรรจุไว้นะครับจะมีเป็นผงบ้าง ผงพุทธคุณบ้างบางทีก็เป็นเต้นเกศาหลวงพ่อบ้างบางบางเล่มก็มี แผ่นเงินนะครับอัดไว้ตรงนี้ จานอักขระไว้ยัดอยู่ในนี้ครับถ้ามันหลุดมันคอนอาจจะหายไปได้นะครับแต่ถ้ายังแน่นๆนะครับแน่นยังอยู่นะครับ สวยงามเก็บเก่าเข้มขังนะครับทันยุคทันหลวงพ่อเนาะ ให้ดู ความเก่าจะเป็นอย่างนี้เลย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าไม่ถึงหลวงพ่อถึงแน่นอนนะครับเก่าๆแบบนี้นะครับ ดูใจเย็นๆนะครับ อ้าวผ่าไปหนึ่งเล่มนะครับ เร็วๆเลยเพราะว่าเคยไล่มาแล้ว ดูอีกเล่มนะครับอันนี้ราคาเบาๆนะครับอันนี้เป็นมีดไซปากกานะครับส่งปากกานะครับดูความเก่านะครับอลูมิเนียมขาเป็นโตนะครับอันนี้ก็ดูไม้นะครับดูไม้นะครับเก่าเก่าเลยครับ อันนี้ของพ่อลุงนะครับของหลวงพ่อลุงวัดหนองสีนวลนะครับ นี่หลัก ความเป็นหลวงพ่อลุงเก่าๆเลยนะครับ มีเท่าปากกาเองนะครับปากกาที่เราเขียนหนังสือนะครับพกง่ายพกสะดวกนะครับ ความยาวก็ แค่นี้เองเจ็ดนิ้วครึ่ง ไม่ถึงสั้น ถึงถึงอยู่เจ็ดนิ้วอะ ไม่ถึงครึ่งเดียวเจ็ดนิ้วครึ่งเดี๋ยวว่าเจ็ดนิ้วครึ่งแล้วกันยังไม่ถึงเดียวขาดไปเซนนึง สวยงามนะครับเก่าเก็บเข้มขังนะครับดูความแยะความแหลกความไอความลั่นความลาวของไม้นะครับนี่ครับ เก่าๆแบบนี้ช้ำๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะดูดูดูด้านในนะครับอันนี้ของหลวงพ่อลุงจะเป็นแบบนี้อ่ะด้านของหลวงพ่อลุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กเล่มใหญ่นะครับจะต้องมีกระตดหนึ่งดอกนี่นะกระตดดอกเดียวนะ กระตดทองเหลืองสวยงามเลยนะครับนี่อันนี้ของพ่อลุงนะนี่สวยมาเปลวเผงรอยเล็บจิกความหงายเงี้ย นี่ร่องเลือด ปลายแหลมสวยดูเหล็กเลยครับเหล็กมันสนิมไม่กินนะครับเหล็กอย่างดีนะครับ อันนี้ของหลวงพ่อลุงวัดศรีหนองศรีนวลนะครับอยู่ไม่ห่างกับวัดหลวงพ่อเดิมนะครับ ของหลวงพ่อลุงอยู่ตรงกองบินนะ กองบินสี่ตาชีอ่ะ หลวงพ่อเดิมก็อยู่แถวๆนั้นแหละอยู่ใกล้ๆกันนะครับห่างกันไม่กี่โลผมไปทีไรมันก็ไปวัดหลวงพ่อลุงแล้วก็เดินไปวัดหลวงพ่อเดิม สวยงามเก็บเข้มขลังราคาราคาเบาๆนะครับสนใจก็ทักมา เช่นเดิมนะครับอันนี้เล็กๆนะครับพกง่ายนะครับติดรถติดลานะครับสะดวกนะครับ เดินทางปลอดภัยคลาดแคล้วนะครับ อืมจะ เป็นมงคลทั้งปวงนะครับ ติดรถติดลาพกติดตัวนะครับค้าขาย <laughs> อันนี้จะตั้งยังไง ครับสนใจทักมาเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมอาจารย์สัญญาครับสวัสดีทุกท่านครับ